สวัสดีครับสวัสดีคลิปหนึ่งนะครับวันนี้จะมา รีวิวหลวงปู่ทองปภากโรนะครับผม หลวงปู่ทองอยู่ที่ วัดบ้านคูบนะครับอำเภอ น้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้เป็นขุนแผนเนาะขุนแผนแม่ ของ มณี สีม่วงนะครับผม ขุนแผนนี่เขาว่า คนจีนก็มาเช่าไปเยอะนะครับผมเช่าไป เยอะครับ ก็เป็นเนื้อ นี่เป็นเนื้อ ก้นครกหรือไงนะครับ มีหลายเนื้อนะครับผม จะฝังพลอยก็มีนะครับฝังพลอยแบบนี้นะครับฝังพลอยนะครับผม ดูด้านหลัง ก็จะเป็น ตรา หมึกสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับผม เป็นขุนแผนที่มาแรงนะครับ ขุนแผนรวยรวยรวย ดูอีกรุ่นนี้ครับ สีเหลืองจะเห็นว่า จะมี วัตถุมงคลนะครับที่เขาบด มวลสารนะครับ บดใส่ เดี๋ยวชมด้านหลัง สีเหลืองนะครับมีหลายสีเนี่ยครับ ขอบตัดก็จะปิ้นออกมาหน่อยนะครับผมล้น ท่านไหนมีก็เก็บไว้ ให้ดีนะครับผมอนาคต อาจจะไม่แน่นอนนะ โอเค นี่ก็ จะเป็น จะมี นี่นะครับตามจุดนี้นะครับ มวลสารนะครับที่ท่าน ได้นำมาบดและปลุกเสกนะครับผม ก็มาดูอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นรวยทันใจนะครับ รวยทันใจก็ของหลวงปู่ ทองเหมือนกันนะครับผมชื่อก็เพราะ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับ ทองแดง ก็ สั่งเช่าจองมานะครับ ข้างล่าง ต่อโค้ด ข้างหลังมียันนี่ครับผม จุดรุ่นนี้ก็ ยัง ไม่แรงมากนะครับ ท่านที่ชื่นชอบก็ เก็บได้นะครับผม อยู่ที่ใจรักนะครับ นี่ก็ทองแดงเนาะ รุ่นนี้จะเป็น สามกษัตริย์นะครับผม สวยงาม นี่ครับ ต่อโค้ดมองไม่เห็นนะครับ ไม่ได้กล้องส่องเข้าไปดู ก็ท่านที่ชื่นชอบพระ วัตถุมงคล ใหม่ๆนะครับผม ก็อย่าลืมกด ติดตามกด ไลค์นะครับเพื่อจะได้ชมคลิปต่อๆไป นะครับผมคลิปนี้ขอกราบคำว่า ขอบคุณและสวัสดีนะครับสวัสดีครับ